คุณเคยลองมองในแง่นี้ไหมคะว่าเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เรายังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่เนี่ยจริงๆแล้วมันมาจากความกลัวว่าถ้าวันหนึ่งเราประสบความสำเร็จเราจะมีนิสัยเปลี่ยนไป กลายเป็นคนไม่น่ารักพูดจาไม่ดีปฏิบัติตัวต่อคนอื่นแย่ๆกลายเป็นคนแบบที่เราไม่อยากจะเป็น ภาษาอังกฤษเนี่ยมีชื่อเรียกเฉพาะสำหรับความกลัวชนิดนี้อยู่นะคะเรียกว่า fear of success แล้ว fear of success มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง fear of success มันเกิดขึ้นมาจากการที่ตอนที่เราโตขึ้นมาอาจจะเป็นตอนเด็กๆหรือว่าเป็นตอนที่เริ่มต้นทำงานก็ได้นะคะประสบการณ์ชีวิตเราที่เจอเองกับตัวก็ดีหรือว่า เป็นภาพที่เราเห็นจากในหนังในละครเป็นคนแบบที่ยกตัวเองสูงกว่าคนอื่นอีโก้สูงมากๆกดตัวคนอื่นให้ลงต่ำกลายเป็นคนแห้งแล้งน้ำใจเรามองเห็นภาพของคนที่สังคมมองว่าประสบความสำเร็จอะเขามีพฤติกรรมมีการใช้คำพูดมีการปฏิบัติต่อคนอื่นยังไงแล้วเราเชื่อว่าคนประสบความสำเร็จ จะกลายเป็นคนนิสัยไม่ดีแล้วเรามองว่า อ๋ออันนี้เองคือหลักฐานว่าคนประสบความสำเร็จเขาจะเป็นกันแล้วเราก็เมมภาพนั้นไว้ในหัวเกิดภาพจำแล้วก็ฝังค่าลงไปในหัวเกิดเป็น fixed mindset ของเรา แล้วลึกๆข้างในตัวเราเองอ่ะก็เลยมีการปฏิเสธว่างั้นเราไม่ต้องทำเต็มที่งั้นเราอย่าทำให้มากไปกว่านี้เลยเพราะว่าถ้าเกิดวันหนึ่งฉันประสบความสำเร็จขึ้นมาฉันจะกลายเป็นคนแบบนั้นแบบที่ตัวฉันเองไม่ชอบ ซึ่งถามว่านั่นน่ะมันใช่ความจริงไหมมันก็ไม่ใช่ความจริงหรอกนะคะเพราะว่าไม่ใช่คนประสบความสำเร็จทุกคนจะมีนิสัยมีกิริยาวาจาที่ก้าวร้าวไม่น่ารักเพียงแต่ว่านั่นคือสิ่งที่เราจำฝังใจเป็นภาพติดตาภาพติดหัวของเราไปแล้วในเมื่อจุดอ่อนของ fear of success ก็คือการเลือกภาพตัวอย่าง ที่เป็น negative ดังนั้นทางแก้จริงๆแล้วง่ายมากเลยค่ะก็แค่เลือกค่าตัวอย่างใหม่เลือก role model คนใหม่แบบที่มีพฤติกรรมน่ารักแบบที่ถึงเขาจะประสบความสำเร็จแล้วเขาก็ยังเป็นคนที่ติดดินมีนิสัยอบอ้อมอารีมีคำพูดคำจาที่ฟังแล้วสบายหูสบายใจนะคะถ้าเป็นแบบนั้นเราก็คงจะรู้สึกว่าฉันเองก็อยากประสบความสำเร็จเพราะฉันเองก็อยากจะเป็นคนที่นิสัยดีถึงแม้จะประสบความสำเร็จก็ยังมีความถ่อมตัวเหมือนตัวอย่างที่เราได้พบเห็นแบบนี้นี่นะก็เลยหยิบตัวอย่างดีๆของคนที่ถึงจะประสบความสำเร็จแล้วแต่ก็สามารถรักษาความถ่อมตัวความติดดินของตัวเองไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะตัวอย่างที่ว่านี้มาจากทีมผู้กำกับและนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง Everything Everywhere All at Once นะคะเป็นภาพยนตร์อินดี้ทุนต่ำที่กล้าท้าชน Marvel แล้วก็กวาดรางวัลออสการ์ไปได้มากถึง 7 ตัวค่ะมาเอาชนะ Fear of Success ไปด้วยกันวันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะ 1. มองให้เห็นความช่วยเหลือที่เราได้รับจากผู้คน
I know it looks like I'm standing up here by myself, but I am not. I am hundreds of people. I'm hundreds of people. To all of the people who have supported the genre movies that I have made for all these years, the thousands and hundreds of thousands of people, we just won an Oscar together.
ตอนที่ทีมงาน Everything Everywhere All at Once ขึ้นไปรับรางวัลเนี่ยนะคะ ไม่มีใครพูดถึงความดีความงามความเก่งกาจของตัวเองเลยค่ะ ทุกคนเขาเลือกที่จะใช้เวลาอันมีค่าบนเวทีอันทรงเกียรตินี้ กล่าวขอบคุณผู้คนมากมายที่อุทิศชีวิตทุ่มเททำงานหนัก เพื่อที่จะสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ให้สำเร็จออกมาได้นะคะ ยังมีคลิปไวรัลของคุณ ke huy quan ที่รับบทเป็นสามีของคุณ michelle yeoh ในเรื่องด้วยค่ะ คุณ ke huy quan อายุได้7ขวบก็จะต้องนั่งเรือลี้ภัยหนีออกจากประเทศตัวเองไปอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยนะคะ ค่ายผู้อพยพกว่าจะรู้ว่าตัวเองจะได้ไปลงที่ประเทศไหน เขารู้เป็นอย่างดีค่ะว่าคุณแม่ของเขาจะต้องฟันฝ่าแล้วก็เสียสละอะไรในชีวิตบ้าง เพื่อที่ว่าจะส่งให้เขามายืนอยู่ได้ณจุดนี้นะคะ แล้วยังมีภรรยาของเขาอีก เพราะว่าตลอด 20 ปีมานี้เนี่ย คุณ ke huy quan ไม่ได้รับงานแสดงเลยนะคะ แต่ภรรยาของเขาก็ยังคงเชื่อมั่น ยังคงคอยอยู่เคียงข้าง แล้วก็ให้กำลังใจว่าวันเวลาของเขาจะต้องมาถึงในสักวัน สปีชรับรางวัลของคุณ ke huy quan ช่วยเตือนสติเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ให้เรารู้สึกขอบคุณความช่วยเหลือที่เราได้รับจากผู้คนที่อยู่รอบตัวเรา ความสำเร็จนั้นเป็นสิ่งที่แทบไม่มีใครไปถึงได้โดยลำพังเพียงคนเดียวเลยนะคะ แต่เป็นเพราะว่าการได้รับความสนับสนุนความช่วยเหลือจากผู้คนมากมายในชีวิต เราจึงสามารถเดินไปจนถึงฝั่งฝันของเราได้ ดังนั้นมองให้เห็นถึงความช่วยเหลือมากมายที่ตัวเราเองได้รับค่ะ และแสดงความขอบคุณออกไป แสดงให้พวกเขาเห็นว่าเรารับรู้นะ ความช่วยเหลือ การทุ่มเทแรงกายแรงใจ การเสียสละการทำงานหนักของพวกเขา เรามองเห็นและเรารู้สึกขอบคุณมากๆ 2. มองให้เห็นถึงความสำคัญของสิ่งที่หล่อหลอมเราให้กลายเป็นเราค่ะ การเลี้ยงดูจากรุ่นสู่รุ่นก็ดี การถ่ายทอดองค์ความรู้จากรุ่นสู่รุ่นก็ดี แล้วยังเรื่องสภาพแวดล้อมที่เราเติบโตขึ้นมาอีก สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หล่อหลอมปั้นแต่งหล่อเลี้ยงเราให้กลายเป็นเราขึ้นมา และสิ่งเหล่านี้เองก็คือปัจจัยเกื้อหนุนที่จะส่งเราให้เดินหน้าไปสู่ความสำเร็จค่ะ อย่างตอนที่คู่หูแดเนียลนะคะ ผู้กำกับแดเนียลทั้งสองคนแดเนียลเชอร์นาแล้วก็ daniel kwan ขึ้นไปรับรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมบนเวทีออสการ์สิ่งแรกที่เขาพูดเลยก็คือเขาขอบคุณผู้กำกับทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ เพราะว่าได้เรียนรู้จากผลงานที่ยอดเยี่ยมของผู้กำกับเหล่านี้ พวกเขาถึงได้มีวันนี้นะคะ คุณแดเนียลชนะเนี่ยยังกล่าวขอบคุณคุณแม่ของเขาด้วยว่า เพราะว่าแม่ของเขาตั้งแต่เด็กอนุญาตให้เขาเพี้ยนได้เต็มที่บ้าหลุดโลกได้เต็มที่มาตั้งแต่เด็กภายใต้กรอบว่าลูกจะต้องไม่ไปทำร้ายใคร ไม่ไปทำลายใครแล้วลูกจะแสดงออกยังไงก็ได้ตามสบายเลย เพราะว่าแม่เปิดพื้นที่ให้เขาได้แสดงออกอย่างเต็มที่ มันคือพื้นที่ปลอดภัยที่จะส่งเสริมให้เมล็ดพันธุ์ของความคิดสร้างสรรค์เจริญงอกงามและเติบโตผลิดอกออกผลและเบ่งบานนะคะเราถึงได้ดูภาพยนตร์สนุกสนุกดีๆ อย่างเรื่องนี้ในวันนี้กัน อย่างฝั่งคุณ michelle yeoh ค่ะ คุณ michelle yeoh เนี่ยแรกเริ่มเดิมทีมาจากฝั่งประกวดนางงามนะคะ แต่ว่ากว่าเธอจะไปเริ่มต้นชีวิตการเป็นนักแสดงจริงๆเนี่ย เธอไปเริ่มต้นเป็นนักแสดงที่ฮ่องกงค่ะ ดังนั้นในวันที่เธอขึ้นรับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมบนเวทีออสการ์เนี่ย เธอไม่รอช้าเลยที่จะกล่าวขอบคุณพี่น้องนักแสดง คนที่เธอถือว่าเป็นครอบครัวของเธอในฮ่องกงนะคะ เธอใช้คำพูดว่าขอบคุณที่ให้เธอยืมไหล่ เป็นแรงส่งดีดขาของเธอขึ้นไป จนเธอสามารถมาถึงจุดที่เธอยืนอยู่ได้อย่างทุกวันนี้นะคะ ความสำเร็จอะมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจากความสามารถของใครคนใดคนหนึ่งเพียงอย่างเดียว ถ้าเรามองให้เห็นว่าพื้นฐานของเรามันประกอบขึ้นมาได้ก็ด้วยความช่วยเหลือและความสามารถของคนรุ่นก่อนหน้าของคนที่มาก่อนจำนวนมากมายมหาศาลแค่ไหน สิ่งเหล่านี้มันได้หล่อหลอมให้เรากลายเป็นเรา แล้วเราจะไม่รู้สึกว่าความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะความสามารถของเราเพียงลำพัง แต่มันเกิดขึ้นเพราะความช่วยเหลือ เพราะความสามารถของผู้คนดีๆมากมายเหล่านี้ค่ะ 3. มองให้เห็นความยอดเยี่ยมในตัวคนอื่น เราแต่ละคนต่างก็มีความเป็นอัจฉริยะที่แตกต่างกันในตัวเราเองค่ะ เมื่อวันที่ความเป็นอัจฉริยะนี้มันปะทุออกมาเนี่ย สิ่งที่คนมองเห็นก็คือ เขาจะมองเห็นประกายแห่งความมหัศจรรย์ จะมองเห็นความเทพ จะมองเห็นแสงสว่างที่มีพลังที่เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรอะ แต่เรารู้สึกว่านี่คือความยอดเยี่ยม มันเป็นความไม่ธรรมดา มันเป็นสิ่งที่สุดยอดจริงๆ เวลาที่เราพบเห็นคนที่มีสิ่งเหล่านี้ เราสามารถสนับสนุนให้เขาเข้าสู่ศักยภาพสูงสุดของเขาได้นะคะ เวลาที่คนคนหนึ่งเข้าถึงศักยภาพสูงสุดของเขาอ่ะ มันจะเป็นการสะสมความสำเร็จ ซึ่งเป็นผลดีต่อทั้งวงการต่อทั้งประเทศแล้วก็ต่อทั้งโลกของเราค่ะ ให้เราช่วยกันฟูมฟักสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งให้เขาเข้าถึงความสามารถที่แท้จริงความสามารถสูงสุดของเขา เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันเป็นผลดีต่อเราทุกคนค่ะ ถ้าจะเล่าถึงเรื่องนี้นะต้องเล่าเรื่องของคุณ ke huy quan เขาหยุดรับงานแสดงไปถึง 20 ปี เพราะว่าเขาเคยเป็นดาราเด็กที่โด่งดังมากๆมาก่อน แต่ว่าพอเขาโตขึ้นมาเป็นตั้งแต่เริ่มเป็นวัยรุ่นน่ะมันก็ไม่มีบทที่เหมาะสมสำหรับนักแสดงชายหน้าตาเอเชียในฮอลลีวูดค่ะ เขาเลยเลือกที่จะหยุดรับงานแสดงไป 20 ปี ไปทำงานเบื้องหลังในวงการแทนนะคะ แล้วเขากลับมาแสดงอีกครั้งตอนที่เขาอายุ 50 แล้วค่ะ ดังนั้นก็ไม่แปลกที่เขาจะรู้สึกแบบไม่มั่นใจในตัวเองว่าฉันจะเป็นตัวถ่วงไหม เพราะว่าคนที่ร่วมแสดงในเรื่องนี้นี่มีแต่ระดับเทพทั้งนั้นนะคะ มารวมตัวกันวันที่แสดงเนี่ยคนอื่นๆก็จะมานั่งดู ถ้ายังไม่ถึงคิวตัวเองเขาก็จะมานั่งดูคนอื่นแสดงเนี่ยค่ะ ก็คุณ jamie lee curtis ก็เป็นนักแสดงนำอีกคนหนึ่งในเรื่องนี้ก็มานั่งดูเป็นวันแรกๆของการถ่ายทำเลย คุณke huy quan ก็แสดงไป พอคุณเจมี่ชมการแสดงของคุณควานแล้วอ่ะ คุณเจมี่ก็แบบ รู้สึกได้ถึงพลัง ไม่อยากจะเชื่อเลยนี่เหรอฝีมือของคนที่ร้างวงการไปถึง 20 ปีนี่เหรอฝีมือของผู้ชายที่ไม่ได้แสดงมา 20 ปี คุณเจมี่ก็ไปเขียนการ์ดมาเขียนในการ์ดอะเขียนไว้ว่า สมคำร่ำลือได้ยินมานานว่าคุณแสดงเก่ง คุณแสดงเก่งมาก Love จากเจมี่ คุณke huy quan ซึ่งไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่อ่ะ พอได้รับการ์ดใบนี้วางไว้ในห้องแต่งตัวของเขา เขาดีใจจนร้องไห้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นความเครียดสะสมนะคะ ว่าแบบเราจะทำได้ไม่ดีพอความคาดหวังของทุกๆคน แล้วตัวเองจะกลายเป็นตัวถ่วงของทีม เขาบอกว่าเขาหยิบการ์ดใบนี้ขึ้นมาดูซ้ำแล้วซ้ำอีกตลอดการถ่ายทำ ด้วยการ์ดใบนี้ด้วยข้อความให้กำลังใจจากคุณเจมี่รวมถึงคำพูดแล้วก็การสนับสนุนตลอดจนถ่ายทำเสร็จจนตัดต่อจนถึงกระทั่งวันรับรางวัลเนี่ยเวลาที่เราเห็นความยอดเยี่ยมในตัวของคนอื่นเราสามารถใช้คุณเจมี่เป็นตัวอย่างได้เลยนะคะคุณอาจจะเลือกที่จะพูดให้กำลังใจดีๆหรือว่าแสดงการสนับสนุนในวิธีการของตัวเองได้ค่ะมันอาจจะเป็นแค่คอมเมนต์ใต้โพสต์ของเขาหรือเป็นการกดแชร์คอนเทนต์ของคนที่คุณชอบออกไป การกระทำเล็กน้อยพวกนี้มันสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกของเราได้อย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลยค่ะ 4 สิ่งที่เราทำในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนค่ะ ในฐานะของคนที่ติดตามผลงานของคุณมิเชล โหย่วมาตั้งแต่ยุค Crouching Tiger Hidden Dragon นะคะมาจนถึง Crazy Rich Asian บอกได้เลยว่าเธอแสดงเก่งจริงๆค่ะคุณมิเชล โหย่วเลือกที่จะยืนหยัดอยู่ในวงการมาตลอด 40 ปีเธอเจอทุกข้อกีดกันนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเพราะว่าเธอเป็นคนเอเชียไม่ว่าจะแบบเธอพูดภาษาอังกฤษได้หรือเปล่านะหรือว่าเธออายุมากเกินไปแล้วนะที่จะเป็นนางเอก แต่ว่าในค่ำคืนวันนั้น คุณ michelle yeoh ก็ได้ทำลายทุกข้อจำกัดที่จะมีได้นะคะ ด้วยวัย 61 ปี เธอยังคงแสดงคิวบู๊อย่างไม่ใช้สตันนะคะ แล้วก็ขึ้นรับรางวัลเป็นนักแสดงหญิงชาวเอเชียคนแรกที่ได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากเวทีออสการ์ค่ะ
For all the little boys and girls who look like me watching tonight, <laughs> this is a beacon of hope and possibilities. This is proof that dreams dream big and dreams do come true. And ladies, don't let anybody tell you you are ever past your prime. Never give up.
สิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้เลยก็คือว่าคำพูดแล้วก็การกระทำของเราในวันนี้มันสามารถเป็นได้ทั้งแรงบันดาลใจให้กับผู้คน หรือมันสามารถ ปิดกั้นโอกาสของคนรุ่นหลังจากเราได้ด้วยเช่นกันนะคะ เวลาที่คำพูดและการกระทำของเราเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนน่ะ มันจะเป็นการกรุยทาง มันเป็นการเปิดโอกาสให้คนรุ่นหลังจากเราสามารถต่อยอดไปจากสิ่งที่เราวางไว้ได้แต่ถ้าเกิดว่าคำพูดและการกระทำของเรามันไม่ดี มันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี พวกเขาจะไม่อยากทำตาม พวกเขาจะรู้สึกถูกลดทอนความเป็นไปได้ ถูกลดทอนความหวัง แล้วก็ขาดแรงบันดาลใจ ขาดกำลังใจที่จะเดินหน้าต่อ มาใช้คำพูดและการกระทำในชีวิตของเรา สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คน เปิดโอกาสให้กับคนรุ่นถัดจากเรา ให้พวกเขาได้รับรู้ว่าตัวของพวกเขาเองก็สามารถเดินหน้ามุ่งสู่ความฝันได้เช่นกันค่ะ และนี่ก็คือข้อคิดดีๆที่เราได้รับจากทีมนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับจากภาพยนตร์เรื่อง Everything Everywhere All at Once ค่ะ เวลาที่เรามาทบทวนตัวเองเนี่ย เราก็จะค้นพบ Fixed Mindset ที่มันเป็นความเชื่อที่เราเคยเชื่อเมื่อครั้งเก่าก่อน แต่มันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เราเชื่อในยุคปัจจุบันอีกต่อไปแล้ว ถ้าค้นพบ Fixed Mindset แบบนี้ก็จัดการอัปเดตเวอร์ชันมันซะนะคะ จำไว้ว่าความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะความสามารถของใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันคือผลรวมของการสะสมความพยายาม แล้วก็ความสามารถของผู้คนจำนวนมากมายมหาศาลค่ะ มองให้เห็นถึงความช่วยเหลือของผู้คนมากมายที่มีให้กับเรา มองให้เห็นถึงคนที่ทำมาก่อนหน้าเราจำนวนมากมายมหาศาล มองให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมในตัวผู้คน แล้วใช้ชีวิตของเราให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นนะคะ ถ้าเราสามารถทำได้ตามนี้ เราสามารถเป็นคนที่ประสบความสำเร็จโดยที่สองเท้าของเรายังคงติดดินได้ค่ะ แล้วคุณล่ะคะ มีภาพจำเกี่ยวกับคนประสบความสำเร็จไว้เป็นคนแบบไหน ทำอะไรพูดจายังไงบ้าง เขียนมาเล่าให้ฟังตรงช่องคอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ นัดจะรออ่านอยู่ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well คนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ